สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ หลายๆส่วนครับตอนนี้เราก็อยู่กับหลวงพ่อนะครับวัดใหม่สุนทรนี่ครับวัดใหม่สุนทรนะครับเนี่ยทำนี่วัดใหม่สุนทรครับตอนนี้เราก็อยู่กับ สวัสดีครับท่านชื่ออะไรครับ
สุริยาเลยพี่ไม้ครับไก่ครับ
สุริยาเหล็กพิมายชื่อกายตอนนี้อยู่หน่วยงานไหนครับ
เพื่อนพึ่งพาครับอาสาเพื่อนพึ่งพา
เพื่อนเมืองฟ้าอาสายามยากครับนี่คุณครูอะไรนะครับ
ครับ
ประภาพรปีกลางค่ะครูแต้มค่ะ
อาภาพรปีกลาง ครูแต้มโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
พิทักษ์ภูเบนค่ะ
นี่โรงเรียนพิทักษ์ภูเบนครับนี่นี่นี่ป้ายเออครับโรงเรียนพิทักษ์ภูเบนแล้วก็ชื่ออะไรครับลูก
กมลวัน
ใกล้ใกล้ใกล้ๆชื่ออะไรนะ
เด็กหญิงกมลวันทรัพย์กลางค่ะ ใบบัว
สำรวยทรัพย์กลาง
กมลวัน
กมลวันทรัพย์กลาง
กมลทรัพย์กลางอยู่ปไหนลูก
ปห้าค่ะ
ครับวันนี้โอเคครับวันนี้เรามาทำอะไรครับ
ทำ
ใกล้ใกล้ใกล้ๆพูดปาก
มา ทำทาสีเกี่ยววาดรูปครับ ป้องกันเด็กจมน้ำครับ
อ๋อรณรงค์ไม่ให้เรื่องน้อยจมน้ำ
ใช่ครับ
ออกในรูปของ
street art ครับ
street street art street แปลว่าถนนเนาะ art แปลว่าศิลปะ
ครับ
โดยการมาวางวาดรูปครับอ่าหลวงพ่อครับมีหลวงพ่อได้มาช่วยเหลือตรงไหนบ้างครับให้กำลัง
ใช่ครับ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็มีโอกาสมาสอนอ่าสอนที่โรงเรียนพิทักษ์ภูเบศร
ใจตรงไหนบ้างครับหลวงพ่อ ใกล้ๆครับ สอนโรงเรียนพิทักษ์ภูเบนนะครับ
แล้วก็เห็น เห็นลักษณะการมาทำกิจกรรมนี้ดีตรงกับเป้าหมายด้วยของการรักษาความปลอดภัยของเด็ก
อ๋อ ปลอดภัย
เกี่ยวกับจมน้ำ
อ๋อจมน้ำนะครับแล้วนั่นก็ป้องกันป้องกันรณรงค์โอเคก็วันนี้มาให้กำลังใจแล้วก็มามีส่วนร่วมในการพาเด็กน้อยมาด้วยโอเคครับคุณครูครับ
จ้า จ้าจ้า จ้า
ค่ะ
ไอ้ครูแปมเนาะ
แต้มค่ะแต้ม
คุณครูครูแต้มอ่าครูแต้มครับตอนนี้เอ่อพาเด็กน้อยปไหนมา
ปห้าทับหนึ่งค่ะ
มาจากคนครับเนี่ย
สี่สิบไม่ถึง
<laughs> ประมาณสิบกว่าคนสิบห้าคนครับวันนี้มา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 ช่วยตรงไหนบ้าง
ประมาณสิบห้าคนค่ะ ค่ะก็จะพานำเด็กๆมาในส่วนของการระบายสีอะนะคะ
เอามาส่วนระบายสีอ่าเราเราทำมาจากวันแล้วครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามครับ
วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบวันจันทร์ใช่ไหมยี่ยี่หกไหม
ครับ ครับ
ยี่หกยี่เจ็ดยี่แปดวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ที่ยี่สิบแปดค่ะ
วันที่ยี่แปดวันนี้วันที่สี่เนาะยี่หกยี่เจ็ดยี่แปด ยี่หกยี่เจ็ดยี่เอ้ย ที่สาม
สี่วันสี่วันเนี่ย
สี่วันเนาะแสดงว่าตั้งแต่วันอาทิตย์ใช่ไหม
วันจันทร์เอาเริ่มวันจันทร์เลยครับ
จันทร์ก็ที่ยี่ห้า
ครับ
ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดวันนี้สี่ไอ้นางเคยเคยแวะมาบ่อยไหมนี่ ก็ทำทำอะไรบ้างลูก
ก็มาช่วยระบายสี
ช่วยระบายสีคุณครูเนาะไอเราช่วยระบายสีพาเพื่อนๆระบายไปเนี่ยถ้าทาแบบ ลูกกุ๊กกิ๊กอ่ะมันจะเป็นรูปเป็นร่างไหมลูก หรือเราเราออกแบบเองหรือคุณแล้วคุณครูก็ทำออกแบบให้ลูก
ครูออกแบบให้
ออกแบบให้เนาะเป็นหน้าเป็นตาเป็นผมเราก็ระบายตรงๆเนาะเดี๋ยวคุณครูก็มามาปรับเองเนาะอ่าตอนนี้พาเพื่อนมาเยอะไหม
เยอะ
ไหนลูกดูเพื่อนอ่าลองดูเพื่อนข้างหลังหน่อยครับมีคุณครูมากำลังใจเยอะครับสวัสดีครับทักทายกันหน่อยครับครูพิทักษ์ครูเบนครับสวัสดีครับครับอันนี้คุณครูก็มาให้กำลังใจแล้วก็พานักเรียนมามาเยี่ยมชมนะครับการ street art โดยนักเรียนคุณครูมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมตัวนี้ครับอ่าอ้าวแป๊บแป๊บอ่าอ้าวแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทำอะไรบ้างอ่าครับอ่า ไปสัมภาษณ์เพื่อนเอาสัมภาษณ์เพื่อนเลยครับทำอะไรบ้าง เอาเอาตรงนี้ก่อนเอารูปรอรูปรอชื่ออะไร
ชื่อเด็กชายดาวเหนืออิวิเศษครับ
ชื่ออะไรนะ
เด็กชายดาวเหนืออิวิเศษ
ดาวเหนืออิ่มวิเศษอ๋อ อิ่มวิเศษคนคนกันไหนบ้านกันไหนลูก
บ้านเพิ่มครับ
บ้านไหนนะ
บ้านเพิ่ม
บ้านบ้านเพิกโอเคครับวันนี้
เพิ่มเพิ่ม
บ้านเพิ่มวันนี้ทำอะไรลูก
มาวาดรูป
เอารูปอะไรลูกเนี่ย
รูป ช่วยคนตก
ช่วยคนตกน้ำอันนี้ว่าเป็นรูปอะไรครับลูก ห่วงยางห่วงยางมีสีแดงสีขาวอ่าอันนี้คนทำอะไรลูกเนี่ยคนทำอะไรเนี่ย ใกล้ๆปากเลย คนทำอะไรลูก
กำลังโยนไปให้เพื่อนครับ
โยนไปให้เพื่อนตรงนี้เนาะเพื่อนจะได้อะไรครับ
เพื่อนจะได้จับครับ
จะได้ จะได้จับเนาะนี่มีรูปคนวาดแน่สวยเอา ไปส่วนร่วมอ้าวมาดูน้องนงอันนี้อยู่ไปไหนไปไหน ดาวเหนือไปไหนนะ
ปสามทับหนึ่ง
ปสามทับหนึ่งโอเคเก่งมากรูปหล่อด้วยอ่านี่เพื่อนๆชื่ออะไรคะลูก
วัน
ชื่ออะไรนะ ชื่อวัน
ชื่อใบหมอน
ชื่อวันใหม่
ไม่ใช่ค่ะชื่อใบหมอน
ชื่อใบหมอนชื่อใบหมอนนะครับบ้านอยู่ไหนคะลูก อยู่มะค่าเนาะอ่ะตอนนี้หนูวาดอะไรครับ คนคนทำอะไรนี่ลูก คนช่วยเหลือคนนอนคนที่เป็นอะไรนั่งนอนเนี่ย จมน้ำไหม จมน้ำลูกเนาะอ๋อตอนนี้เพื่อนๆก็มาช่วยเหลือกันเนาะโอเคครับโอเคนี่โอ้ถ้ามีปัญหาทำอะไรลูกนี่นี่นี่ถ้ามีปัญหาแล้วให้โทรไปหาหมายเลขอะไรเนี่ย หนึ่งหกหกเก้าอย่าลืมลูกเด้ออ่าเก่งมากอันนี้ชื่ออะไรชื่อน้องอะไรครับลูก
กิวค่ะ
ชื่ออิว
กิว
ชื่อกิวนี่เดี๋ยวดูเพื่อนชื่ออะไรนะ
กิว
ชื่อกิวบ้านอยู่ไหนครับลูก
บันดาล
บ้านด่านอะไรนะ
ด่านคุณเพชร
ด่านคนกบเนาะหนูวาดรูปอะไรครับเนี่ย
คนกำลังจม
อันนี้นี่เพื่อนใช่ไหมคนไหนจมน้ำคนไหน
คนนี้
คนนี้คนนอนใช่ไหมลูกอ๋อ นี่นอนหนูระบายตรงสีอะไรลูกเนี่ยสีเหลืองโอ้ติดมือเลยเป็นเสื้อใช่ไหมเนี่ยเสื้อโอเคครับ ใช้มือติดโอเคครับมาดูเพื่อนๆกันนี่เพื่อนเยอะเลยครับ โอเคครับเพื่อนเยอะเลยนี่อ่าคุณครูก็ช่วยกัน อ่าโอเคครับ ช่วยคนละไม้ละมือช่วยคนละไม้ละมือ ชอบไหมลูกชอบไหม ชอบชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเด็กหญิงตาอาศัย
วิจิตรานามสกุลอะไรลูก
บ้าน
อ่าอยู่บ้านไหน
บ้านน้องสน
บ้านน้องสโนโอเคครับเพื่อนๆมาช่วยกันเยอะแยะ กิจกรรมนี้กิจกรรมทำอะไรทราบไหมลูก
สบาย
ระบายสีเพื่อ เพื่อเห็นแล้วเป็นไงไม่เกี่ยวกับกิจกรรมอะไรลูกรู้ไหมเนี่ย
กิจกรรมช่วยคน
ช่วยคนตกน้ำอ่าหนูพอสรุปได้ไหมมีอะไรบ้างเนี่ยตกน้ำจะต้องทำไงพอตกน้ำปุ๊บต้อง
เอาห่วงยาง
นี่นี่คนตกน้ำปุ๊บจะต้องเราจะต้องทำไงครับ นี่นี่
ร้อง
ถูกต้องเราตะโกนเราว่ายังไงลองให้ฟังดิ
ช่วยด้วย
อ่า help me help me ภาษาอังกฤษช่วยด้วยช่วยคอยแน่ช่วยคอยแน่ หลังจากนั้นเพื่อนเราต้องทำอะไรบ้าง อ่ามีเพื่อนคนหนึ่งทำไงลูก นี่คนนี้ทำอะไรเนี่ย ตะโกนว่าว่าไงแล้วมันตะโกนนี่ อ่ะเราเราเราบอกเพื่อนตะโกนว่าไง อ่ะยกมือหน่อยยกมือหน่อย ช่วยเพื่อนฉันได้ช่วยเพื่อนฉันได้ภาษาโคราชนะครับ อ่าโอเคตอนนี้เพื่อนอ่าคนนี้รูปหล่อทาสี ห่วงยางอ่าห่วงยางเป็นสีอะไรลูกเนี่ย
สีแดงครับ
สีแดงเอาแดงทั้งหมดได้ไหมทำไมต้องสีขาวด้วยล่ะ ไม่รู้ครับ <laughs> ไอ้มันสวยไงใช่ไหมง่ายๆดีครับโอเคอันนี้รูปหล่อชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรนะ วัชรพลบ้านอยู่ไหนครับลูก บ้านจันดูมระบายรูปอะไรครับ รูปอะไรนะ รูปน้ำน้ำสีอะไรเอ่ย น้ำสีฟ้าน้ำน้ำสีใสแต่พื้นมันสีฟ้าเลยดูเป็นสีฟ้าลูกนะโอเคครับ โอเค อ่าไปเรื่อยๆชื่ออะไรคนสวยชื่ออะไรครับลูก ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรนะ ชื่อใบหมอนบอกเพื่อนหน่อยชื่อใบหมอนค่ะวันนี้มาทำอะไรคะลูก ระบายสีเกี่ยวกับอะไรเอ่ยกิจกรรมอะไร คนจมน้ำเนาะ ถ้าหนูเห็นน้ำบ่อใหญ่ๆเนี่ยหนูจะลงไหม ไม่ลงนะลูกนะเดี๋ยวอันตรายว่ายว่ายน้ำเป็นไหมภาษาโคราชว่ายน้ำเป็นไหม ไม่เป็นยิ่งไกลๆลูกเด้อน้ำเล็กน้ำน้อยก็ห้ามลงลูกเด้อนะครับโอเคครับโอเคครับ อ่านี่คุณครูต้องไปช่วยกันอันนี้เป็นรูปอะไรครับลูกเนี่ย เป็นรูปอะไรเนี่ยรูปอะไร
ก็กลับไป present แล้วเกลงเข้าไป
ห้าม ห้ามอะไรก็ไม่รู้สัญลักษณ์แบบนี้คืออะไรลองบอกคุณครูนะ นี่นี่นี่ไอ้กลมๆแล้วก็ขีดแบบนี้แปลว่าเข้าได้ไหมทำทำได้ไหมไม่ได้ถ้าเห็นกลมๆแดงๆแล้วขีดเนี่ย ทำไม่ได้ลูกเด้ออันนี้ทำได้ไหมแบบนี้ทำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ทำได้ไหมไม่ได้แสดงว่าห้ามทำอะไรเนี่ย
กระโดด
นี่เห็นน้ำไหม นี่เขาจะทำอะไรเนี่ย ทำท่ากระโดดดิทำท่ากระโดดดิ ได้ไหมได้ไหม ทำไหมได้ไหมห้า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 มลูกเด้อเพราะเด็กยังว่ายน้ำไม่เป็นลูกเด้อโอเคครับอันนี้ไปได้ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูไกลๆดิออกมองออกไหม ทำอะไรเป็นรูปเป็นร่างยัง ห้ามกระโดดน้ำห้ามครูก็มองไม่ออกคุณครูก็มองไม่ออก เดี๋ยวพอรูปร่างเสร็จก็ทำอะไรคุณครูทราบไหมทำอะไรครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวศิลปินศิลปอ่าเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเพิ่มเติมตอนนี้เราระบายพื้นก่อนนะลูกเนาะเอาห้ามโอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับคุณครูทั้งหลายท่านนะครับคุณครูครับเอ่อได้พาเด็กมาเยี่ยมชมบ้างไหมครับสวัสดีครับ พาเด็กมาเยี่ยมชมได้หลายคนหรือเฉพาะกลุ่มนี้ พาถ้าถ้าเรียบร้อยแล้ว ว่างๆ
ชุดใหม่ออก
ชุดใหม่ออกมาให้ความรู้กับนักเรียนเนาะเพราะว่า เราได้ได้ข่าวแต่ก่อนทางทางเขาจะพาเอาความรู้ไปสอนในห้องเรียนแต่ปีนี้เป็นช่วงอะไรนะครับ
เปิดโอกาส
โค ช่วง
โควิด
โควิดแล้วอ่าทางนี้มันมืดทางนี้ <laughs> ทางนี้เรื่องทางนี้มันมืดย้อนแสงเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็เปิดโควิดนักเรียนคุณทาง ชุมชนอะไร ก่อการดีเขาเรียกกันนะ
ใช่ค่ะ
ชมรมก่อการดีเขาเรียกกันนะ
ผู้ก่อการดีครับ
ผู้ก่อการดีของอำเภอโนนสูงเราก็จะไปสอนตามโรงเรียนต่างๆโอ้จะยอดเรียนประมาณร่วมเป็นหมื่นๆคนตอนนี้ก็วันนี้ก็ปีนี้โควิดเยอะเพราะนั้นก็ สอนในโรงเรียนไม่ได้เราจึงสื่อการสอนมาทางรูปอะไรนะฝาผนังให้เด็กเห็นภาพโอ้อย่านะอย่านะนะครับนั้นคุณครูก็ เอ่อเอานักเรียนมาเรียนหลังจากเสร็จสิ้นคงจะสวยงามเนาะใครไปใครมาติดถนนโรงเรียนพิทักษ์ภูเบนเด็กเยอะไหมครับตอนนี้
พันกว่าคนค่ะ
พันกว่าคน
สองร้อย
นักเรียนทราบไหมเด็กเด็กว่ายน้ำเป็น กี่คนอะไรยังไงพอทราบไหม ไม่ไม่ทราบเนาะเพราะนั้นก็อย่างน้อยเราถ้ามี
สถิติมันมีอยู่ของผมครับ
อ๋อ
สถิติผมเก็บตลอดทุกปีครับ จะมีอยู่ครับ
ครับ วันนั้นก็เป็นข้อมูลหนึ่งโอเคครับวันนี้เราชาวโรงเรียนอะไรลูกนักเรียนโรงเรียนอะไรครับ
พิทักษ์ภูเบน
อ่าเดี๋ยวอ่าไปปิดกล้องหน่อยปิดกล้องหน่อยอ่าพวกเรามายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ครับอ่า โอเคครับนี่ครับเอามองมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยวันนี้ชาว นักเรียนโรงเรียนตอบดังๆ พิทักษ์ภูเบนนะครับวันนี้มาร่วมรณรงค์ป้องกันการ จมน้ำนะครับโดยการสื่อทาง street art นะครับวันนี้ครับอ่าอ่าสวัสดีพ่อมึงครับสวัสดีครับมีเฮหน่อยเฮหน่อยเฮ ครับ